สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับดวงวิญญาณนะครับที่กลับบ้าน หลังจากที่เขาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ไกลบ้านนะครับ แล้วทางญาติพี่น้องเนี่ยนำศพกลับมาที่บ้านมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน แต่ว่า ไม่ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับ ตาม แบบที่โบราณโบราณเขาทำกันนะครับ สุดท้าย เมื่อเขากลับมาเนี่ยมันก็เกิดเรื่องสยองขวัญ เกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นนะครับ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของคุณชัยครับ คุณชัยเนี่ยเป็น ชื่อของคนที่เสียชีวิตนะครับ อาชีพของคุณชัยเนี่ยก็เป็น เหมือนชาวบ้านตามชนบททั่วไปอะครับ ถึงเวลาทำนาก็ หน้าทำนาก็ทำนาทำไร่นะครับ แล้วก็ เมื่อหมดหน้านาหน้าไร่เนี่ยก็รับจ้างทั่วไป อาจจะเป็นถางสวนบ้าง เป็นขุดมัน เป็นทำถั่วเขียวหาข้าวโพดอะไรแบบนี้ไปนะครับ เพราะว่า บ้านของคุณชัยเนี่ยก็จะค่อนข้างอยู่แถบชนบทนิดนึง ทีเนี้ยนอกจากจะทำอาชีพเหล่านี้แล้วเนี่ย ทางบ้านของคุณชัยก็ มีการเข้าป่าล่าสัตว์บ้าง หาของป่าบ้างนะครับ แต่ว่าอาชีพที่เป็น รายได้หลักๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับจ้างตัดไม้เถื่อน นะครับ ซึ่งเขาก็จะ ตัดไม้ตามใบสั่งนะครับ แปรรูปให้เป็นไม้แผ่นแล้วก็ เอามาเก็บไว้ที่บ้าน เมื่อถึงเวลาคนที่สั่งเขา มารับเนี่ยก็ งัดเอาไปขายนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเอามาเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะแปะตามฝาบ้านครับ ก็คือพอแปรรูปออกมาเป็นแผ่นปุ๊บเนี่ยก็จะไปแปะไปตอกตะปูติดไว้ตามฝาบ้านนะครับไม้แผ่นหนึ่งก็จะตอกตะปูไว้หัวท้ายแค่นั้นเองเอาแค่ให้มันอยู่ มองจากภายนอกเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าข้างในเนี่ยมีไม้อยู่หลายสิบแผ่นหลายสิบยกเลยนะครับ พอถึงเวลาที่ผู้ซื้อนะครับที่เขาสั่งมาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยให้เอาไปส่งนะ ประมาณดึกๆหน่อยเนี่ยก็จะ งัดออกมาแล้วก็ เอาใส่รถ เอาไปส่งให้กับคนที่ซื้อนะครับ อาจจะนัดส่งกันตามสถานที่ที่ลับตาคนบ้างอะไรแบบนี้บ้าง ทีนี้วันที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณชัยกับลูกน้องครับหลายๆคนก็ไปโค่นไม้กันตามปกติแหละ ก็ไปโค่นกันที่ป่าลึกเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับเจอเนี่ยเขาจับเลยเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับ ป่าไม้เมืองไทยมันเหลือน้อยด้วย ไอตอนเกิดเรื่องเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือก็คือลูกน้องของคุณชัยเนี่ยบอกว่า คุณชัยเนี่ย สั่งให้ลูกน้องไปโค่นไม้สักนะครับไม้สักประมาณ3คนโอบเลยทีเดียวแล้วมันสูงนะครับมันสูงแล้วก็มันใหญ่ ทีนี้ลูกน้องเนี่ย ก็ตัดตามปกติที่เคยทำนะครับตามวิธีการก็คือ บากไม้ก่อนเลื่อยตรง เลื่อยบริเวณโคนในส่วนที่ ลำต้นมันเอียงนะครับอย่างถ้าเรายืนมองไปเนี่ยต้นไม้มันเอียงไปทางขวา เราก็จะบาก โคนด้านขวาก่อนนะครับ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมเข้าไป เพื่อให้ไม้เนี่ยมันโค่นได้ง่ายหลังจากนั้นก็จะอ้อมมา เริ่มเลื่อยด้านซ้ายนะครับซึ่งจะเลื่อยในตำแหน่งที่มันสูงกว่าที่บากไว้นะครับพอจะนึกออกไหมฮะ ทีนี้เมื่อเนื้อไม้มันเริ่ม รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่มี ไอ้ส่วนโคนคอยรั้งไว้เนี่ยมันก็จะเอ็นไปตาม รอยบาก แต่ปรากฏว่าไม้สักต้นนั้นนะมันไม่ยอมโค่นครับ ลูกน้องจะทำยังไงก็ไม่ยอมโค่นสักทีทั้งที่ ไอ้ตรงแกนไม้นะมันเหลืออยู่แค่ไม่กี่เซนเท่านั้นเองแต่มันแปลกตรงที่ว่า มันไม่ยอมโค่นลงไปสักที มองขึ้นไปข้างบนยอดไม้นะมันก็ไม่ได้มีกิ่งก้านสาขาที่จะรั้งกับไม้ต้นอื่นเอาไว้ไม่ให้มันโค่นนะครับ ตัวคุณชัยก็ด่าลูกน้องด่าแล้วด่าอีกว่าทำไมแค่นี้ถึงทำไม่สำเร็จสักทีทำไมถึงโค่นไม่ได้เพราะว่า ถ้าเสร็จไม้ต้นนี้แล้วเนี่ยแปรรูปเรียบร้อยก็จะได้กลับบ้านกันนะเพราะว่าอยู่ป่ากันมา2 วัน 3 วันละ ลูกน้องก็บอกมันทำไม่ได้พี่มันไม่ยอมโค่นเลยเนี่ยก็จนปัญญาแล้วจะตัดให้ขาดทีเดียวเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะมันอันตราย หรือบางครั้งเนี่ยใบเลื่อยติดเนี่ยมันก็จะมีปัญหา พอคุณชัยเห็นแบบนั้นก็มาเดี๋ยวกูทำเองนะฮะ ก็แบกเลื่อยไปเลยนะครับเลื่อยยนต์ที่เป็นเลื่อยประจำตัวของแกเนี่ย แบกเข้าไปที่ไม้ต้นนั้นเลยแล้วก็ เริ่มบากใหม่ครับบากไอ้ที่ อยู่ด้านใต้เนี่ยให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับในความคิดของคุณชัย ลูกน้องเขาบอกมานะครับว่า อาจจะเป็นเพราะว่ารอยบากเนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับมันไม่กว้างพอหรือว่ามันไม่ลึกพอ มันเลยทำให้แกนของไม้ที่แข็งเนี่ย รั้งต้นให้มันยังยืนได้นะครับยังตั้งตรงอยู่ได้คุณชัยก็เลยบากให้มันลึกกว่าเดิมนะครับลึกจนเกือบจะเกินครึ่งต้นไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็อ้อมไปตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับในตำแหน่งที่ใกล้ๆกันสูงกว่ารอยบากขึ้นมานิดนึง ก็ตะบี้ตะบันเลื่อยเลยแล้วก็ในระหว่างที่เลื่อยเนี่ยลูกน้องเห็นแล้วว่าต้นไม้มันเริ่มเอนละแต่มันไม่ได้เอนไปที่ฝั่งที่บากครับ มันกลับเอนไปฝั่ง ที่คุณชัยยืนอยู่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าในตำแหน่งที่ยืนอยู่แล้วก็ที่ต้นสักมันยืนต้นอยู่เนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างลาดเอียงนะครับแล้วก็มันก็ลาดเอียงไปทางรอยบากอยู่แล้วซึ่ง ในกฎฟิสิกส์เนี่ยมันก็ต้องล้มไปในทางที่มันโน้มตัวลงไปอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ต้นสักต้นนั้นน่ะกลับค่อยๆเอนนะครับเอนไปทีละนิดเอนย้อนศรนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะเป็นแบบนั้นลูกน้องทั้งหลายเนี่ยเขาก็ รู้แล้วแหละว่ามันแปลกๆแล้วนะครับก็เลยตะโกนบอกคุณชัยว่าพี่ชัยต้นไม้มันเอนไปทางพี่นะ รีบๆออกมาเดี๋ยวมันจะล้มไปทางนั้น ปรากฏว่าคุณชัยเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับเนื่องจากเขาเร่งเครื่องจนแบบสุดเลย คนที่เลื่อยไม้เนี่ยจะรู้เลยว่า เมื่อถือเครื่องอยู่แล้วเร่งแรงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับและตามประสบการณ์ของคนที่ตัดไม้จนชินน่ะเลื่อยไม้จนชินน่ะ เขาจะต้องเลื่อยแล้วก็ดูใบเลื่อยไปด้วยนะครับว่ากินเนื้อไม้ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็จะต้องแหงนมองต้นไม้ด้วยว่ามันเอนไปทางไหน แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคุณชัยไม่ได้แหงนมองอะไรเลย จ้องมองแต่ใบเลื่อยอย่างเดียวนะครับว่ากินเนื้อไม้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่า ไม้เนี่ยมันมีลักษณะ จะโอนเอ็นไปทางไหน สุดท้ายเรื่องร้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันล้มย้อนศร ล้มไปทางคุณชัยครับแล้วก็ทับคุณชัยเต็มๆเลยนะครับ นึกสภาพว่าไม้ท่อนใหญ่ขนาด 3-4 คนโอบอะครับทับกับคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ตูมเดียวเท่านั้นเอง ลูกน้องคุณชัยบอกว่าพอฝุ่นหายตลบปุ๊บเนี่ย ก็ไปดูกันในสภาพไปดูสภาพว่าคุณชัยเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็ยังมีความหวังว่าอาจจะทับแขนทับขาหรือว่าในจังหวะที่ไม้มันโค่นไปคุณชัยอาจจะรู้ตัวแล้วก็กระโดดหลบถึงแม้จะไม่พ้นก็คงไม่หนักถึงขนาดเสียชีวิต แต่ปรากฏว่าไอ้ไม้ทั้งท่อนเลยครับทั้งต้นทับคุณชัย จนเหลือโผล่ออกมาแค่แขนกับขาเท่านั้นเองหมายความว่าตัวเนี่ยถูกทับจนเละไปหมดเลย แล้วก็เลือดนะครับเลือดเครื่องในอะไรเนี่ยกระจายตรงนั้นเลยนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะจะให้ยกออกมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะไม้มันไม่ใช่ต้นเล็กๆอ่ะ ก็จำเป็นที่จะต้อง ตัดในส่วนที่ ทับคุณชัยออกก็คือ วัดจากศีรษะของคุณชัยซึ่งมันอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยออกไปสักคืบหนึ่งก็ตัดออกเลื่อยออกเลื่อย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 เพื่อที่จะกลิ้งไอ้ไม้ท่อนใหญ่ที่ทับตัวคุณชัยเนี่ยออกไปแล้วก็จะกู้ศพกลับบ้าน แต่ว่า ในตอนที่กำลังตัดอยู่นะตอนวัดมันก็วัดห่างจากศีรษะคุณชัยนะครับวัดห่างไปพอสมควรแหละเพราะว่า ชำเลืองมองข้างใต้แล้วเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าศพคุณชัยอยู่ตำแหน่งไหนไอ้เราจะตัดก็จะตัดตรงนี้นะมันจะได้ไม่ถูกศพนะครับ แต่เลื่อยมันพอเลื่อยเข้าไปเนี่ยตอนกดลงไปเนี่ยใบเลื่อยมันกดตรงๆนะครับ กะว่าถ้าขาดเนี่ยมันก็ไม่โดนคุณชัยอยู่แล้วแหละ มันฉลับครับยิ่งเลื่อยยิ่งเอียงเอียงเอียงเข้าไปหาศพคุณชัยพอเลื่อยแล้วมันเอียงเนี่ยคนที่เลื่อยเนี่ยเขาก็รู้ตัวเขาก็หยุดมือแล้วก็ขยับออกมาหน่อย ขยับออกมาให้มันไกลหน่อย แต่มันสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมครับมันก็ ใบเลื่อยเนี่ยมันกินเนื้อไม้เอียงเข้าไปหาศพคุณชัยเรื่อยๆทำยังไงล่ะทีเนี้ยเพราะว่าถ้ายังฝืนเลื่อยต่อไปเนี่ยรับรองเลยว่า มันจะกินเนื้อของคุณชัยเข้าไปแน่นอนแล้วศพมันจะทุเรศกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลย ก็เลยจุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขาก็แล้วกัน ทั้งที่ก่อนจะทำนะครับก่อนจะโค่นไม้นะก็ทำไปแล้วแหละ มีเครื่องบัตรพลีอะไรเรียบร้อยแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยเจ้าป่าเขาคงจะลงโทษหรือว่า ผีป่าผีเขาคงจะเอาคุณชัยไปอยู่ด้วยนะครับก็จุดธูปบอกอีกทีก็แล้วกัน พอจุดธูปบอกเนี่ยก็เริ่มใหม่นะครับเลื่อยในตำแหน่งที่มันไกลขึ้นไปอีก อย่างน้อยคือเรามีกันหลายคนนะครับเขาบอกแบบนั้นมีกันหลายคนเนี่ย ห่างออกจากศพคุณชัยไปสักเมตรนึงเลยก็แล้วกันนะครับ พอเลื่อยขาดแล้วก็ค่อยผลักไม้ออกไปให้มันกลิ้งลงไปตามดอยเนี่ยแล้วค่อยกู้ศพคุณชัยออก ก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยไป จนจะสุดอยู่แล้วอะครับ จนใบเลื่อยเนี่ยมันกินเนื้อไม้จนจะขาดอยู่แล้ว อยู่ดีมันก็ฉลับอีกนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากฉลับโดยที่ว่า ใบเลื่อยเนี่ยมันเอียงเข้ามาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันเป็นไปได้ยากมากกับเนื้อไม้แล้วก็ ใบเลื่อยไฟฟ้าที่มันจะทำให้ ฉลับเฉ กลายเป็นแนวขวางอะครับ จากที่ถือใบเลื่อยกดไปตรงๆเนี่ยมันกลายเป็นแนวขวางแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้ด้วยนะครับคนเลื่อยเนี่ยปล่อยเครื่องเลื่อยแล้วซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราปล่อยคันเร่งแล้วเนี่ย เลื่อยมันจะหยุดทำงาน มันจะคลางหึงหึงหึงอยู่แบบนั้นแหละแต่ว่าไอ้โซ่เลื่อยเนี่ยมันจะไม่หมุนแต่เนี่ยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยโซ่เลื่อยมันยังหมุนอยู่นะครับแล้วก็เร่งเองด้วยแล้วก็ปื๊ ด เฉียงเข้าไปตัดศพคุณชัยอีก ขาดไปพร้อมกับต้นไม้เลย แล้วที่มันตัดขาดเนี่ยก็คือตัด บริเวณศีรษะนะครับที่แบนเละอยู่แล้วเนี่ยไปถึงไหปลาร้าเลยแล้วก็ ใบเลื่อยเนี่ยกดลงไปในดินเลยก็คือขาดเป็นสองท่อนเลย พอขาดปุ๊บเนี่ยเลื่อยอยู่ทำงาน ไอ้ ไม้ท่อนใหญ่ที่ทับคุณชัยอยู่เนี่ยก็กลิ้งลงไปเองเลย ไม่ต้องมีใครผลัก กลิ้งลงดอยไปง่ายๆเลย ก็เผยให้เห็นศพคุณชัยในสภาพที่แบบ กลางตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยเละแบนไปหมดเลยมันเหมือน ถูกทับอะครับถูกทับอย่างแรงจนมันตัวมันแตกอะครับต้องใช้คำนี้เลย ตัวแตกแล้วก็หน้าเนี่ยแบนบี้จนแบบ มองไม่ออกเลยว่าเป็นใครนะครับดูสภาพไม่ออกเลยแล้วยิ่งถูกใบเลื่อยเฉือนไปอีกยิ่งทุเรศลูกในตาเข้าไปใหญ่เลย ทีนี้ลูกน้องก็ตายแล้วแบบนี้แบบไม่ดีแน่ๆเลย มันแรงแสดงว่าป่านี้มันแรงก็เลย ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเสร็จก็กู้ร่างคุณชัยกลับซึ่งไอการกู้ร่างกลับเนี่ยปกติแล้วคนที่ตายในป่านะครับ โดยทั่วไปนะถ้า สภาพไม่ได้แย่พอเนี่ยเขาก็จะ ห่อด้วยผ้าหรืออะไรก็ตามซึ่งยังอยู่ ในรูปทรงของคนอยู่อะ แล้วก็แบกใส่ แคร่ตามแคร่ไม้ไผ่นะครับหรือไม่ก็เอาไม้ไผ่เป็นคานแล้วก็หามออกจากป่าไป แต่ว่าร่างของคุณชัยเนี่ยไม่สามารถห่อแบบนั้นได้คือมันสามารถ พับให้เป็นก้อนได้เลยนะครับโกยโกยมารวมเป็นก้อนได้เลย เพราะกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยมันแตกหมดแล้ว แล้วก็เอากลับทั้งอย่างนั้นนะเป็นถ้าบ้านผมก็เรียกเป็นปุ้มนะครับเป็นห่อขนาดใหญ่เลย แล้วก็สองคนช่วยกันหามหัวท้ายเอาไม้ไผ่สอดกลาง นะครับผ้าขาวม้าหลายๆผืนเนี่ยช่วยกัน วางทับกันแล้วก็มัดให้แน่นนะครับระหว่างทางเนี่ยก็เลือดหยดเป็นทางไปเลยนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนู่นแหละก็จะถึงหมู่บ้านพอไปถึงเขาก็จัดงานศพอะไรกันด้วยความโศกเศร้าเสียใจเนาะเพราะว่าคุณชัยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับก็ คนตายแล้วก็ตายไปก็จัดงานศพไปตามเรื่องตามราวนะครับทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาห้ามแล้วห้ามอีกเรื่องการตัดไม้แต่ว่า ในเมื่อคนตายแล้วก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรแล้วเนาะก็ ไม่เป็นไร ก็เขาเรียกว่า อนุโลมกันไปก็แล้วกัน เรียกแบบนี้นะครับก็จัดงานศพไปเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยทุกอย่างมันดำเนินไปโดยที่ไม่มีใครนึกถึงเลยว่าเอ้าเขาตายโหงนะเขาตายอยู่นอกบ้าน มีใครไปเชิญวิญญาณกลับมาบ้านหรือยัง ไม่มีใครนึกถึงเลยแม้แต่ลูกน้องที่ไปตัดไม้ด้วยกันหรือว่าแม้แต่ครอบครัวก็ไม่มีใครนึกถึง กระทั่งผ่านไป3วันครับหลังจากจัดงานศพแล้วนะครับเผาศพอะไรเรียบร้อยแล้ว3วันเนี่ย ทั้งหมู่บ้านเนี่ยหมาจะหอนไล่มาตั้งแต่ทางเข้าหลังหมู่บ้านซึ่งจะต่อ ไปถึงป่าใหญ่ที่ไปตัดไม้กันนะครับ หอนแว่วมาเลยหอนยาวมาจนถึง แถวแถวบ้านคุณชัยแล้วก็จะหอนอยู่ตรงนั้นแหละเห่าหอนอยู่ตรงนั้นแหละ จนเช้ามืดเนี่ยก็จะเงียบหายไป ทีนี้เขาก็พูดกันว่าเอ๊ะหรือว่าดวงวิญญาณคุณชัยจะกลับบ้าน เพราะว่าไม่มีใครไปเชิญนะนี่คือคนเฒ่าคนแก่เขาบอกนะครับ ก็ มันก็เป็นไปได้หลายแง่ว่าหรือจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ทีเนี้ย พอหมาหอนหนักเข้าปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้น มันจะตามชนบทนะครับมันก็จะมีคนที่เขานั่งกินเหล้ากันตอนดึกบ้างหรือว่าบ้านไหนยังไม่นอนหรือว่าเพิ่งกลับจากป่าล่าสัตว์มาบ้าง ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะถือกันว่ากลางคืนเนี่ยเขาไม่ให้ออกจากป่าหรือยังไง ไม่ให้เดินในป่า ไม่ให้ออกจากป่าไม่ให้ลงจากห้างอันนั้นคือความเชื่อของพรานเมื่อก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วมันมีหน้าไฟมันมีปืนที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มันมีความกล้าที่คนสมัยก่อนไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ายิงหมูใหญ่ได้เนี่ยเขาก็กลับคืนนั้นเลยเขาไม่ได้รอจนถึงเช้าเพราะว่าเนื้อมันจะเสีย มันก็มีนายพราน 2-3 คนที่เขาได้หมูมา ประมาณเที่ยงคืนก็ แบกกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาชำแหละกันก็เห็นคนเดินมาขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ลงดอยมานะครับ ก็เห็นคนเดินมาด้วยท่าทางประหลาดเหมือนเดิน กระเพกเดินด้วยความทุลักทุเลครับเดินไม่เป็นทรงอ่ะ เดี๋ยวเซบ้างเดี๋ยวทำท่าจะล้มบ้าง ก็เลย ไฟมันเห็นส่องเห็นไกลๆก่อน ก็เลยเอ๊ะใครกันน้อมาเดินอยู่ตรงนี้ปืนผาหน้าไม้ก็ไม่มีจะมาเดินป่าตัวเปล่าเล่าเปลือยแบบนี้มันแปลกๆนะ แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าจะเป็นคุณชัยหรอกครับก็ขี่รถเข้าไปเทียบใกล้ๆกะว่าถ้าเป็นคนบ้านเดียวกันเนี่ยก็จะรับกลับไปด้วย แต่พอจังหวะที่ไฟมันส่องเห็นได้ชัดเนี่ย ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเป็นคุณชัยในสภาพที่ตัวเละเลยนะครับ คือถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยตัวแฟบเหลือนิดเดียวเลยเพราะว่ามันบานออกมันถูกไม้ทับจะเหลือสมบูรณ์อยู่แค่แขนขาเท่านั้นเองแล้วก็เลือดเต็มตัว พอเห็นเป็นคุณชัยก็บิดลงดอยกันถึงกับรถตกดอยกันได้เจ็บ ได้ปวดกัน เลยทีเดียวนะครับ ก็มีเสียงล่ำลือแล้วว่าอ้าวผีคุณชัยเฮี้ยนจริงๆว่ะ เดินกลับบ้านโดยที่ไม่มีใครเชิญอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุนี้ก็ได้นะครับคือเขาพยายามจะกลับบ้าน เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นงานที่หาเงินมา เลี้ยงครอบครัวเนี่ยทีนี้พอตายปุ๊บกลับไม่มีใครเชิญกลับบ้านเลย คนเฒ่าคนแก่ก็เลยบอกว่าเอ้าไปปักธูปเชิญ ไปทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านซะ จะได้ พอเขากลับมาบ้านแล้วก็ทำบุญอุทิศกุศลให้เขาเขาจะได้ไปสู่สุคตินะครับเขาคิดเป็นแบบนั้น ก็ไปปักธูปนะครับไปขอ ขอเจ้าป่าเจ้าเขาว่าให้ปล่อยดวงวิญญาณคุณชัยกลับซะแล้วก็จะพาคุณชัยกลับบ้านเสร็จก็จะส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติอะไรทำนองนั้นแหละตามความเชื่อของคนไทยนะครับ ก็ทำพิธีกันไปจนเรียบร้อยละ แต่เสียงหมาหอนก็ยังไม่หายนะครับก็ยังหอนแว่วมาตั้งแต่ นั่นแหละทางเข้าบนดอยลงมาถึงหมู่บ้านแล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของคุณชัย ซึ่งการพบเห็นคุณชัยนะมีแค่พรานเหล่านั้นครั้งเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้มันหนักเข้าครับเพราะว่าข้างบ้านก็นอนไม่ได้ก็พากันหวาดผวาจากที่เคยตื่นตี 3ตี 4ขึ้นมาติดไฟหุงข้าวเนี่ยมันก็ไม่กล้าเพราะว่าหมามันยังหอนอยู่กลัวว่าจะไปเจอคุณชัยเข้าไปเห็นคุณชัยเข้า ที่สุดมันก็ทนไม่ไหวครับคนเราเมื่อกลัวมากๆเข้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นกล้า ก็มีคนข้างบ้านคนหนึ่งนะครับเขา เหลืออดละกลางคืนก็นอนไม่ได้รำคาญเสียงหมาตอนเช้าจะลุกมาทำกับข้าว ทำกับข้าวยังไงก็ไม่ได้อีกก็กลัวว่าจะเจอคุณชัยอีกก็เปลี่ยนแล้วกูไม่ไหวละมาเจอก็เจออะไรทำนองเนี้ยนะครับ พอจังหวะที่หมาหอนแว่วมาเนี่ยก็ตั้งตารอเลย เดี๋ยวถ้ามาถึงหน้าบ้านเมื่อไหร่ซึ่งบ้านของเขากับบ้านคุณชัยเนี่ยมันติดกัน ถ้ามาถึงหน้าบ้านเมื่อไหร่กูจะเปิดประตูออกไปด่าให้ดูอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แล้วมันก็มาจริงๆครับเสียงหมาหอนแว่วมาโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแว่วมาแต่ไกลเลยพร้อมกับอากาศที่มันเย็น มาจนถึงหน้าบ้านของคุณชัยนะครับเขาก็เปิดประตูออกไปดูกะว่าจะด่าแล้วมึงทำไมไม่ไปผุดไปเกิดเขาเชิญวิญญาณมึงมาแล้วนะ เขาเชิญวิญญาณมึงออกมาจากป่าแล้วมึงก็ควรจะไปเกิดได้ละมึงจะมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทำไม ปรากฏว่าเมื่อเปิดประตูไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณชัยอย่างเดียวครับ <laughs> มันมีผีอย่างอื่นมันมีตนอื่นมาด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครต่อใครแหละแต่ว่าในสภาพที่เละเทะ บางคนเนี่ยท้องแตกนะครับบางคนท้องแตกบางคนขาขาด นะครับซึ่ง เมื่อดูศพเหล่านั้นดูผีเหล่านั้นดีๆแล้วก็พอจะนึกย้อนกลับไปได้ว่า ป่านั้นแต่ก่อนสัตว์มันชุมอ่ะมันมีวิธีการล่าหลายอย่าง นะครับทั้งการผูกจั่นห้าวด้วยนะครับจั่นห้าวที่ว่านี่ก็คือเขาจะเอาลูกซองครับตัดปากกระบอกให้สั้น แล้วก็ไปผูกไว้ในระดับอกหมูป่าใหญ่นะครับก็คือประมาณขาเราหรือไม่ก็ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสะโพก แล้วก็รั้งไกด้วยเชือกก็ได้เอ็นก็ได้หรือว่าเถาวัลย์ก็ได้เมื่อมีอะไรไปสะดุดปืนมันก็จะลั่น ซึ่งแต่ก่อนมาหลังเนี่ยมันก็มีข่าวว่ามีชาวบ้านเนี่ยถูกจั่นห้าวตายนะ บางคนก็ตกลงไปในหลุมขวากนะครับหลุมขวากก็คือหลุมที่ขุดไว้แล้วก็มีไม้ไผ่ปักแหลมๆนะครับก็คือสัตว์ร่วงลงไปเนี่ยหมดโอกาสที่จะขึ้นมาละนอกจากจะถูกไม้ไผ่ปักเจ็บ บาดเจ็บหนักจนตายแล้วเนี่ย มันก็ยังมีคนที่พลาดด้วยมันกับดักมันหลายอย่างครับแล้วก็มีคนตายหลายคนไม่ใช่แค่คุณชัยเป็นคนแรก แต่ปรากฏว่าผีเหล่านั้นนะวิญญาณเหล่านั้นก็ตามมากับคุณชัยเหมือนคุณชัยแบบ ผมเป็นผีรุ่นใหม่นะพี่ไปกลับหมู่บ้านกันเถอะอะไรทำนองเนี้ยนะครับ พอชาวบ้านคนนั้นเห็นก็เปิดประตูไปแล้วไม่ทันได้ด่าเลยล้มตึงไปเลยนะครับตื่นเช้ามาก็เล่า เรื่องทุกอย่างให้ฟัง ให้คนที่มาช่วยฟังรวมทั้งครอบครัวของคุณชัยด้วย ก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างว่าจะเอายังไงดี ก็ลงมติกันว่าเดี๋ยวเราทำบุญบ้านก็แล้วกันนะครับทำบุญบ้านเลยทำบุญครั้งใหญ่เสร็จก็ ไปทำบุญป่าต่อทำบุญป่านี่ก็คือทำการบวชป่านะครับ <coughs> ขออภัยครับทำการบวชป่าแล้วก็ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็ออกกฎแล้วว่า เข้าป่าล่าสัตว์ได้นะ ในบางครั้ง ทางผู้ใหญ่เนี่ยก็จะ แกล้งเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ซะเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ถ้าไม่มีงานไร่งานสวนเนี่ยจะให้อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีการทำมาหากินอย่างอื่น ถ้าเป็นการล่าสัตว์ทั่วไปเนี่ย ทางผู้ใหญ่บ้านเขาจะโอเคจะละเว้นให้ก็จะคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ส่วนจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับกรณีนะครับจะไม่ให้ทางเจ้าหน้าที่จับเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเขาต้องทำหน้าที่แต่ถ้าเป็นกรณีตัดไม้นะครับผู้ใหญ่บ้านเขาจะไม่ช่วยเลย นะครับ หลังจากนั้นก็พอออกกฎมาเนี่ยมันก็มีบ้างเป็นบางครั้งนะครับที่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนทางผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ปล่อยไปแต่ถ้ารู้ก็คือจับแล้วก็จะไม่สามารถช่วยอะไรใดๆได้เลยนะครับ นับจากนั้นนะวิญญาณของคุณชัยแล้วก็ผีที่ตายในป่าทั้งหลายเนี่ยก็มีกลับมาบ้างนะครับ แต่ก็จะห่างความกระชั้นถี่มันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆสุดท้าย เรื่องของคุณชัยแล้วก็วิญญาณทั้งหลายเนี่ยมันก็จางหายไปตามกาลเวลานั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ครับหากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผมสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ